ข้อมูลอย่างเป็นทางการจากศุลกากรไห่หนานระบุว่า นับตั้งแต่เกาะไห่หนานปรับนโยบายการซื้อสินค้าปลอดภาษีนอกชายฝั่งเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ยอดขายสินค้าปลอดภาษีบนเกาะไห่หนานก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ภายใน1สัปดาห์หลังจากนโยบายใหม่มีผลบังคับใช้ ศุลกากรไห่หนานมีข้อมูลการทำธุรกรรมซื้อสินค้าปลอดภาษีนอกชายฝั่งสูงถึง 506 ล้านหยวน หรือประมาณ 2,300 ล้านบาท โดยมีจำนวนธุรกรรมรวม 72,900 รายการ เพิ่มขึ้น 34.86% และ 3.37% ตามลำดับเมื่อเทียบกับปีก่อน การปรับปรุงนโยบายล่าสุดได้ขยายหมวดหมู่สินค้าปลอดภาษีนอกชายฝั่งของไห่หนานเป็น 47 หมวดหมู่ ซึ่งรวมถึงสินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับสัตว์เลี้ยง และเครื่องดนตรีแบบพกพา การปรับปรุงนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายการซื้อสินค้าปลอดภาษีนอกชายฝั่งครั้งที่ 10 นับตั้งแต่เริ่มมีผลบังคับใช้ เพื่อใช้ประโยชน์จากโอกาสที่เกิดจากนโยบายใหม่นี้ ร้านค้าปลอดภาษีใหญ่แห่งต่างๆในไห่หนาน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายขึ้นหลายรายการ ร้านค้าปลอดภาษีหลายแห่งนำเสนอสินค้ายอดนิยมหลากหลายประเภท ให้ลูกค้ารับของได้ทันทีด้วย ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาจับจ่ายซื้อสินค้าจำนวนมาก